ชีวิตคนเรานี้โดนกำหนด ด้วยกฏแห่งกรรม กรรมไหนใครทำกรรมใดใครก่อต้องรอรับมัน สุดจะหลีกลี่หนีกรรมตามทัน อย่าโทษสวรรค์ไร้ความปราณี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พิมพ์กับเอ็มนะคะก็ได้ไปเดินเยี่ยมชมร้านมาแล้วก็เห็นโลงศพแบบต่างๆมากมายเลย
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยอยากถามว่าที่มาแล้วก็รวมถึงแรงบันดาลใจนะคะในการที่มาทำธุรกิจเกี่ยวกับโลงศพอันเนี้ยคืออะไรอะคะ
จริงแล้วผมเป็นคนที่มีอาชีพ เท่าที่นับมา21อย่าง อย่างที่เรานั่งคุยคืออย่างที่21เป็นอย่างสุดท้ายที่ผมยึดเอาไว้เลย คืออาชีพขายหีบศพ เริ่มต้นก็ไม่ใช่ผมเป็นมีรถบรรทุกเป็นรถตู้นะฮะ อยู่คันหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรผมก็เอามารับจ้างบรรทุกศพ หลังโรงพยาบาลศิริราชสมัยนู้นผมอยู่ที่นั่นนะฮะตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็นั่นนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเปิดร้านขายหีบ มันมาจาก เวลาเราไปรับศพเนี่ย ญาติก็จะเป็นฝ่ายถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ขายหีบด้วยล่ะ จะได้เสร็จไปเลยตรงนี้เป็นจุดกระตุ้นให้ผมเกิด แรงบันดาลใจเปิดร้านขายหีบแล้วก็ประสบความสำเร็จมาถึงวันนี้ครับ
อยากจะทราบว่าโลงศพที่ทางสุริยาได้ผลิตนี่มีกี่แบบและมีกี่ชนิดบ้างคะ
เยอะนะครับมันมีตั้งแต่หีบธรรมดาหีบขอบหีบฐาน1ชั้นไปถึง5ชั้น9ชั้นอย่างเงี้ยนะครับมีหีบทองหีบมุกหีบจำปาหมายถึงหีบคนจีนนะครับหีบคิดหมายถึงฝรั่งนะครับคิดนี่ก็ยังมีคิดตังคิดเตียนหีบหกเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะครับครับอย่างเงี้ยครับก็รวมแล้วมันก็20กว่ารายการนะครับ
แล้วแสดงว่าตอนที่เริ่ม ตั้งร้านนี้ขึ้นมาเนี่ยเริ่มมาจากโลงศพแบบหีบศพประเภทไหนอะคะหรือว่าเริ่มมาก็เริ่มมาเยอะขนาดนี้
ไม่ล่ะครับก็เริ่มต้นจากหีบธรรมดาก่อนนะครับครับหีบธรรมดานี่สมัยก่อนใบละผมซื้อไปขายมาใบละ38บาทเองแต่ผมมาขายใบละ70บาท นะครับก็กำไรเกือบครึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็วันหนึ่งก็ขายได้ใบ2ใบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมมีโอกาสได้เข้าไปมั่วหรือไป อยู่หลังโรงพยาบาลตรงนั้นมันมีแผนกนิติเวชแผนกพยาธิแผนกกายวิภาคศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เข้าไปรู้จักกับคนในนั้นแล้วก็มีโอกาสเข้าไปศึกษาไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยครับ จนกระทั่งผมเองก็มีความสามารถที่จะออกมาฉีดยาศพ ให้กับทุกๆคนได้แม้กระทั่งจะให้ผมลอกเอาจากคนนี้ให้เหลือแต่กระดูกกับเนื้อนี่แยกกันผมก็เคยทำมาแล้วอย่างเงี้ยครับ
เป็นมายังไงคะถึงพัฒนาไปเป็นแบบอื่นๆได้
ผมเป็นคนชอบสร้างงานนะครับ เริ่มต้นจากหีบธรรมดานี่มันก็ จริงๆแล้วหีบธรรมดานี่จะขายทั่วๆไปในประเทศไทยนะครับจะไม่มีเป็นฐานเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มายุคผมนี่สมัยก่อนนี่หีบนี่ก็จะทาเป็นสีเหลืองนะครับมายุคผมนี่จะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวดูจะได้สบายตาหน่อยนะครับ มาจนถึงยุคนี้นะครับเลยกลายเป็นหีบสีขาวไปหมดแต่สีเหลืองก็ยังมีอยู่ เช่นปอเต็กตึงอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะใช้ฝุ่นเหลืองทาแต่ของผมว่าฝุ่นเหลืองเนี่ย หีบในยุคเก่าๆนี่คนในรุ่นใหม่ๆนี่มองไปแล้วมันน่ากลัวถ้าเราเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวดูแล้วมันสบายตา จากความกลัวก็กลายเป็นความน่ารักหรือว่าน่ามองหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มต้นจากหีบธรรมดามาหีบขอบหีบฐานแม้กระทั่งหีบทองเนี่ยนะครับสมัยก่อนนี้เขาจะถอดเป็น4ชิ้นเขาเรียกน็อกดาวน์นะครับถอดได้ประกอบได้1ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอมายุคผมนี่ผมเปลี่ยนจากถอดได้เป็น4ชิ้นคือถอดไม่ได้เลยผมทำขึ้นมาเป็นใบเลยแล้วก็แกะลายแล้วก็ลงรักปิดทอง อย่างเงี้ยนะครับผมถึงเรียกว่าหีบทองใน หีบทองในก็หมายความว่าใส่แล้วเผาเลย แต่ถ้าหีบทองนอกหีบครอบเนี่ยนะถ้าเผื่อเราซื้อไปขายมาเนี่ยก็จะเอาไปถวายวัดสำหรับใช้ในพิธีศพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะแล้วหลักเกณฑ์ที่เวลาคนเขาจะมาเลือกซื้อนี่หลักเกณฑ์เขามาเลือกนี่เป็นราคาที่แพงที่สุดหรือว่ามาขออานิสงส์ในการบริจาคโลงศพนี่เขาคิดยังไง
นี่แหละครับเป็นจุดหนึ่งจริงๆแล้วการ จัดการเรื่องศพเนี่ย คนรวย จะบอกว่าคนรวยตายยาก มันก็น่าจะได้เพราะว่ารู้จักหลีกเลี่ยงรู้จักรักษารู้จักกิน คนจนตายง่ายเพราะฉะนั้นคนจนตายมานี่มันก็ไม่มีอะไรครับผมถึงบอกว่าหีบธรรมดาเนี่ยขายทั่วไปในประเทศไทยเลย แล้วขายก็ไม่ใช่ว่าไปถึงจะตกแต่งภายในให้มันดีเปล่าเลยนะครับเอากระดาษฟางปูอย่างเดียวแล้วเอาคนใส่แล้วก็ปิดฝาแค่นี้เองครับ พอมายุคผมนี่ผมเปลี่ยนจากกระดาษฟางมาเป็นบุพลาสติกบุผ้านวมบุผ้าตาด หรือบุผ้าต่วนอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้ข้างในดูแล้วมันดีมันสวยงามน่านอนน่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
แล้วอยากจะทราบว่า เวลาเขามาเลือกซื้อนี่เขาจะโทรมาสั่งจองหรือว่าเขามาที่ร้านเพื่อจะดูรูปแบบ
จริงแล้วหีบเนี่ยที่ผมขายเนี่ยจะขายแบบวันบายวันคือตามโรงพยาบาลตามอะไรตามวัดที่เขาสั่งมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเผื่อจะสั่งจองก็มีครับอย่างคนมีเงินเนี่ยเขารู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านอีกไม่เกิน7 วันหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยต้องจากไปแน่ก็จะมีการมาติดต่อจองกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับอย่างหีบของคุณ เบิร์ดธงชัยอากูก็เป็นคนโทรมา ใช่ไหมฮะโทรมาเอ้ยช่วยจัดการได้หน่อยนะเนี่ย
ของคุณเต๋อชัยวัฒน์เหรอคะ
แม่เบิร์ดอะ
อ๋อแม่เบิร์ด
นกเป็นคนโทร
อ๋อ
โทรมา แจกอย่าเคลียร์นี่ให้หน่อยอย่างเงี้ยครับอย่างแม่เบิร์ดด้วย จริงๆแล้วผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนี่เกือบทั้งหมดนะที่ใช้บริการหีบผมครับแม้กระทั่งสมเด็จย่าครับ
ค่ะลักษณะการซื้อของโลงศพคนทั่วไปทำไมถึงบางคนเลือกที่จะคนรวยจะซื้อที่แพงแล้วทำไมบางคนนี้ถึงต้องขออานิสงส์ขอบริจาคโลงศพล่ะคะ
จริงแล้วเวลาคนเขาจะมาซื้อหรือจะมาขอเนี่ยเขาจะแสดงออกให้เราเห็นเอง อย่างเอาคนรวยก่อน ถ้าคนรวยเนี่ยถ้าผมไปชี้เป็นอย่างธรรมดาหรือหีบราคาปานกลางเนี่ย ราคาแค่ 5,000 7,000 10,000 20,000 อันนี้100,000เขาก็จะถามว่าเกินกว่าแสนมีไหม ผมมีก็ตั้ง600,000ถ้าเกินกว่าแสนก็600,000ก็ใบนั้นนะครับอย่างเงี้ย แต่เมื่อตรงใจนี่ 350,000 เสร็จงานเลยทั้งหมด 400,000 ครับ ไปส่งที่บ้านก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอย่างในตอนต้นที่คุณลุงบอกว่ามีโลงศพของทั้งจีนแล้วก็คริสต์หรือว่าอิสลามด้วยเนี่ยคราวนี้ค่ะเราเนี่ยจำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละวัฒนธรรมด้วยหรือเปล่าคะ
จริงแล้วมันเป็นประสบการณ์มากกว่า ถามว่าศึกษาคงไม่มีตำรา ทีนี้เราก็ไปเห็นมาอยู่เรื่อยๆแล้วมีเพื่อนทุกๆสัญชาติ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยผมมีเพื่อนทุกสัญชาติเลยแม้กระทั่งพม่าลาวเขมรก็อยู่ที่ผมนี่ก็มี อย่างเงี้ยแต่ว่าถูกต้องนะ ก็อยู่กันอย่างเงี้ยอยู่ก็เลยรู้ว่าแม้กระทั่งอิสลามเวลาเขาตายเราไปงานเขานี่เขาทำยังไงเขาฝังยังไงเขาล้างอาบน้ำ7น้ำ12น้ำแบบไหนแล้วฝังแบบไหน อะไรอย่างเงี้ยผมก็เห็นมา ผมก็เอาตรงนี้มาศึกษาแล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็มาสร้างงานให้มันมีขึ้นมาเพื่อสะดวกกับคนที่จำเป็นจะต้องใช้ครับคนเราเนี่ย ต้องซื่อสัตย์ ขยันอดทน อดออม เนี่ยครับจุดตรงนี้ที่ผมในร้านผมนี่มีครบหมดเพราะถ้าไม่มีจุดตรงนี้ผมจะรับบริจาคผมใส่มีตู้บริจาคหน้าบ้านเหมือนเป็นวัดอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่มีใครมาใส่แต่ของผมนี่เดือนหนึ่งเป็นหมื่นๆครับที่เฉพาะเงินในตู้ เงินตรงนี้ผมเอามาใช้สำหรับคนที่เขาเกิดภาวะเช่นพ่อแม่ลูกเกิดเสียชีวิตขึ้นมาไม่มีเงินเลยอย่างเงี้ยเข้ามาก็อุ้มลูกมาจูงลูกมาเงี้ยโอ้ย่าเลยเนี่ยเท่าแก่เนี่ยเงินไม่มีสักบาทเลยเนี่ยมีเมียตายผัวตายอะไรอย่างเงี้ย งั้นมาเอาเงินนี้ไปเพราะว่าเงินในตู้ให้หีบให้รถฉีดยาให้อุปกรณ์ให้ครบเลยชุดหนึ่งแถมเงินให้อีกเอาเงินในตู้แถมไปอีก 2,000 เพื่อเอาไว้เลยสวดกลางคืนพระอะไรอย่างนี้ผมก็ให้ช่วย ตัดตอนไปตรงนี้ ไม่ให้เขาเดือดร้อน แล้วต่อไปก็ว่าเด็กคนมาช่วยก็ให้เขาว่ากันไป อย่างเนี้ยครับ
แสดงว่าที่ร้านเนี่ยนอกจากช่วยเรื่องของเงินแล้วก็ยังจะมีรวมถึงการบริจาคโลงศพให้กับคนที่ยากจนด้วยไม่มีเงินจะซื้อโลงศพด้วยใช่ไหมคะ
ครับอย่างเมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างนั่นก็ไม่ได้ซื้อนะครับทั้งหีบทั้งรถทั้งฉีดยาทั้งพนักงาน หรือแม้กระทั่งตู้เย็นฟรีหมดนะครับก็เอาจากที่นี่ไปให้ฟรีๆเลยไม่ต้องถามว่าแล้วเอาเงินที่ไหนมาผมมี คนที่ร่วมมือ คือบริจาคเอาไว้ในเวลานี้ ข้ามปีเลย ที่บริจาคเอาไว้ข้ามปีเงินที่อยู่กับผมด้วย แต่ผมไม่ได้เก็บไว้เงินพวกนี้ผมไม่กล้าเก็บผมฝากแบงค์ไว้แต่มันข้ามปีผมยังใช้เขาไม่หมดเลย ใครมาหาผมนี่ผมยินดีให้ความร่วมมือทุกๆคนเลยครับไม่ว่าจะรวยจะจนจะอะไรผมไม่ได้มองตรงนั้นผมถือว่าเขามีเจตนาดีที่มาของความช่วยเหลือจากเราเราต้องช่วยอย่าให้เขาเดือดร้อนต้องแก้เขาให้ได้ถ้าแก้เขาได้เหมือนกับแก้ตัวเราเองทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณลุงสมชายเนี่ยจะสามารถพูดได้ไหมคะว่าอานิสงส์ของการทำบุญไม่ว่าจะเป็นการบริจาคโลงศพเนี่ยสามารถส่งผลให้ชีวิตของคุณสมชายรวมทั้งครอบครัวแล้วก็ธุรกิจเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นค่ะ
โอ้ยมากมากเลยโอ้ยล้นเหลือเลย ล้นเหลือเลยอันดับแรกก่อนหมายถึงการไม่เห็นแก่ตัวก่อน คนเรานี่ต้องรู้ว่าที่ไปที่มา มันมายังไงไปยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำดีเราควรจะได้รับอะไรถ้าเราทำไม่ดีเราควรจะได้รับอะไรตรงนี้เป็นจุดหนึ่งเริ่มต้นเลย จากคนตายที่ทั่วๆไปที่เราไปทำเราไปมีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วผมก็มาสอนลูกสอนหลาน มีอยู่เจ้าหนึ่งเข้ามาทำทีหนึ่ง50 ใบฟักเงินมาทิ้งเป็นหมื่นๆหลายหมื่นมากองไว้ผมถามว่าพี่เอาเงินมากองให้ผมเนี่ยพี่คิดยังไง พี่คิดอะไร พี่ถึงเอาเงินมากองไว้เนี่ยมีเจตนายังไงก็บอกเนี่ยนะ ที่พี่เอาเงินมากองเนี่ยพี่ซื้อหีบให้กับคนที่เขาไม่มีเนี่ย แล้วตัวพี่ดีขึ้นนะ พี่ทุกอย่างดีขึ้นทุกเรื่องแม้กระทั่งคนใกล้ชิดห่างญาติโกโหติกาไปมาหาสู่ยิ้มแย้มแจ่มใสมันดีขึ้นนะน่าทำอ่ะ ถึงจะต้องทำนี่ไม่เป็นคำพูดที่มาจากคนที่เขามาบริจาค50 ใบ10 ใบ20 ใบก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับ ผมก็มีเจตนาดีเงินตรงนี้ผมเรียนให้ทราบไว้ เป็นพยานแทนด้วยว่าผมไม่ได้เอามาล่วงเกินในครอบครัวผมเลยผมเจตนาดีช่วยเหลือสังคม จริงๆครับ ไม่ว่าจะยากดีมีจนมาหาผมนี่ผมยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่จริงๆครับครับ
อย่างที่ทราบมาว่าโลงศพมีแต่ละแบบแล้วแต่ละชิ้นเป็นยังไงบ้างก็อยากจะให้คุณสมชายนี่พาเชิญดูโรงงานนี้ค่ะว่ามีไงลักษณะไงบ้างค่ะ
ได้ครับ ได้ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เชิญครับ
ทางนฤพาน อันเป็นทางที่หยุดใจ โออนิจจังทุกขังอนัตตา วิญญาณที่ทุกข์ทนวนเวียนเหมือนไม่สิ้นสุด วางแล้วจงเดินตามทางองค์พระพุทธให้ใจมีพระธรรมนำทาง